สิ่งที่พี่ฟ้าคิดก็คือ เราซ้อมตลอด แต่เราแค่ไม่ได้เราพี่ฟ้าอาจจะยังไม่ได้ไปซ้อมกับคุณครูเพราะตอนแรกเรามี plan ที่จะนัดคุณครูแล้วว่าพี่ฟ้าขอคิวเช้าวันที่17ซ้อมกับคุณครูได้ไหม หรือวันที่16เย็น21เย็น และหลังจากนั้นก็คือยาวเลยก็ได้ ไม่ได้ว่าไม่ได้ติดต่อคุณครูวันที่พี่ฟ้าเจอคุณครูพี่ฟ้าก็แจ้งคุณครูแล้วว่า อ้าว แสดงว่าเราเข้าใจกันผิดนะวันเวลาที่นัดกันอาจจะไม่ได้แบบ แจ้งกันให้ชัดเจน แต่เราได้มีการแจ้งแล้วว่าวันนี้ได้ไหมวันนี้ได้ไหมแค่นั้นเอง แล้วหลังจากที่พี่ฟ้ากลับไปอ่ะคือ มาเลยได้หมดจะให้ ซ้อมดึกแค่ไหนจะให้อะไรแค่ไหนคือได้หมดเลยคือถ้าใจมัน แบบ มันไม่ได้เครียดอะไรนะมันแค่เหมือนแบบ มันไม่ได้เครียดอะไรเลยแบบไม่ได้มีเรื่องอะไรที่แบบทำไมจะต้องแบบไปพักผ่อนไปฮีลใจไม่ได้มีเรื่องให้เครียดแต่ว่า เข้าใจไหมว่าบางครั้งมันจะมีพอเราเริ่มที่จะเข้ากองใหญ่ มันมีความกดดัน มันมีความกดดันที่ทำให้เรารู้สึกว่า หนึ่งคือพี่ฟ้าต้องละออกจากโซเชียลก่อนแล้วต้องอยู่กับตัวเอง ซ้อมอยู่กับตัวเองพี่ฟ้าฟังพี่ฟ้าดูหมด YouTube ใครที่เขาบอกว่าทำให้เราเก่งภาษาอังกฤษมากขึ้น ดู YouTube ดูเลยอันไหนครูสอน ออนไลน์หรือว่าพูดภาษาอังกฤษกับคนใกล้ตัวพี่ฟ้าก็ทำ เราทำหมดไม่เคยปล่อยให้ตัวเองแบบ ไม่เคยนิ่งนอนใจ ที่จะไม่พัฒนาตัวเอง เราแค่คิดว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆของการเป็นนางงามไม่ใช่แค่เข้ากองแล้วอยู่เดินเก่งแล้วอยู่แบบ ภาษาเป๊ะทุกอย่างเป๊ะถ้าใจอยู่ไม่พร้อมอ่ะ1 เดือนที่อยู่ต้องเข้าไปเก็บตัว มันไม่ใช่แค่การรับมือแค่แฟนนางงามในประเทศไทยแต่มันคือ ระดับ โลกอ่ะ แฟนนางงามระดับโลก ซึ่งพี่ฟ้าไม่รู้ว่าเข้าไปในการประกวดพี่ฟ้าจะต้องเจอแรงกดดันหรือว่าเจอ อะไรบ้างแค่แฟนนางงามคนไทยก็มากพออยู่แล้ว แล้วพี่ฟ้าคิดว่าการที่พี่ฟ้ามาพักผ่อนพี่ฟ้าจำเป็นที่จะต้องลงโซเชียลไหมว่าพี่ฟ้าไปไหน ทำอะไร อยู่ที่ไหนอยู่กับใครบางทีเราอยากไปแบบ private แบบ อยู่ไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่เลยนะ พี่ฟ้าพูดกับตัวเองนะว่า และการห้ามปรามให้คนไม่ปั่น หรือใช้คำพูดไม่ดีพี่ฟ้าห้ามไม่ได้ 100% บางคนฟังบางคนไม่ฟัง ก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วเหมือนกัน แต่ก็อยากจะให้ ยุติ ประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้น ไม่มีใครผิด มันจะผิดก็คงผิดที่พี่ฟ้าเองที่สื่อสารได้ไม่ดี และ ไม่ต้อง โทษคนอื่น ไม่มีใครทำอะไรเราได้นอกจากตัวเราเองพี่ฟ้าคิดไว้เสมอ ไม่อยากให้เข้าใจผิดกันไปมากกว่านี้ แล้วก็เป็นเรื่องใหญ่มากกว่านี้ไลฟ์นี้เพียงแค่หวังชี้แจงที่พี่ฟ้าต้องออกมาโปรเทค ในสิ่งที่มันไม่ได้เป็น ความจริง จริงๆพี่ฟ้าคิดว่าพี่ฟ้าจะ ไม่พูด เพราะเรารู้สึกว่าบางครั้งการที่เรามานั่งอธิบายอะไรที่มันแบบ มันอาจจะไม่เกิดประโยชน์แต่ในเมื่อทุกคนเดือดร้อนคนรอบข้างพี่ฟ้าหรือบอสหรือองค์กร ต้องโดนว่า